สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต้น CE Channel ครับ คลิปนี้นะผมก็จะมาสอนนะวิธีการกดท่าที่แอนโทนีใช้ประจำนะครับผมก็คือท่าตอนนี้เขาไม่ค่อยใช้แล้วนะ คือมันเป็นท่าหมุนนะ ท่าหมุนของแอนโทนีเนี่ยในเกม FIFA หรือ EAFC เนี่ยมันจะไม่เหมือนของจริงนะ ของจริงเนี่ยคือเลี้ยงอยู่ดีมันกดหมุนได้เลยถูกไหม แต่ว่าถ้าเป็นของแอนโทนีเนี่ยมันต้องให้เพื่อนส่งบอลมาให้นะในเกมเนี่ยต้องให้เพื่อนส่งบอลมาให้เรา แล้วเราก็ค่อยกดนะมันถึงจะหมุนนะครับผมโดยที่วิธีการกดเนี่ยมันก็ง่ายๆเลยนะเรากด X เนี่ยนะกดส่งบอลกด pass เนี่ยไปให้ตัวที่มี skill move 5ดาวนะอย่าลืมต้องมี skill move 5ดาวนะครับไม่งั้นมันจะกดไม่ติดนะครับการกดก็คือกด passing นี่แหละ passing ธรรมดาเลยกดทะลุช่องอย่าไปกดนะกด passing นะ passing นะกดแค่ครั้งเดียวนะครับอย่าไปกดเบิ้ลกดเบิ้ลมันจะเป็นการจ่ายบอลยกขึ้นไปนะมันจะใช้งานไม่ได้นะครับกดแค่ครั้งเดียวพอกดไปแล้วนะเราก็กด L1 กับ R2 นะครับพร้อมกันกดปุ่มปั่นบอลนั่นแหละทางฝั่ง R เนี่ยคือกดปุ่มปั่นบอลส่วนฝั่ง L เนี่ยกดปุ่มเปลี่ยนตัวนะผมตั้งไว้ที่ R2 นะ R2 กับ L1 นะครับเวลาเรากดผ่านบอลไปให้ตัวนักเตะที่มี skill move 5ดาวเนี่ยเรากด R2 กับ L1 พร้อมกันแช่นะกดแช่เลยแล้วมันก็จะหมุนนะครับผมนี่แหละคือการกดท่า skill move ของแอนโทนีนะครับผมแล้วอย่าลืม 5 ดาวนะ skill move ต้องมี 5 ดาวนะครับแล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นตัวแอนโทนีนะเป็นนักเตะคนไหนก็ได้ในเกมที่มี skill move 5 ดาวนะก็จะสามารถใช้ท่านี้ได้นะครับผมเอาจริงๆนะผมคิดว่าท่านี้เนี่ยมันก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ในบางครั้งนะครับเวลาเราโดนนักเตะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาประกบใกล้ตัวเราเกินไปเนี่ยอย่างนี้นะเราก็กดส่งไปแล้วเรากดท่านี้ปุ๊บเนี่ยนักเตะเขาจะหลงทางนะนักเตะฝั่งตรงข้ามที่ประกบเรานะมันจะหลงทางมันก็สามารถใช้ได้นะลองไปใช้ดูกันอาจจะทวนอีกรอบนึงกดผ่านบอลไปให้นักเตะที่มี skill move 5 ดาวนะครับผมแล้วก็กดปุ่ม L1 กับปุ่ม R2 พร้อมๆกันนะครับกดพร้อมกันแล้วก็แช่นะกดแช่มันก็จะหมุนนะครับหมุนเสร็จปุ๊บเนี่ยนักเตะฝั่งตรงข้ามเขาก็จะหลงเราก็จะสามารถหลอกหรือว่าหลอกเลี้ยงไปยิงหรือว่าหลบผู้ต่อสู้ได้นะลองใช้ดูมีประโยชน์นะแต่คนเขาไม่ค่อยใช้กันผมรู้สึกว่าบางครั้งผมคิดออกผมถึงจะใช้นะมันก็ไม่ใช่ท่าที่คนใช้ประจำสักเท่าไหร่แต่สำหรับใครที่อยากรู้ว่ากดยังไงก็ประมาณนี้นะครับผมเอาละก็จะประมาณนี้ใครที่เข้ามาดูแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องต้นซีอีไว้ด้วยนะครับจะมี skill ใหม่ๆมาให้ลองใช้งานอีกนะแล้วก็ใครที่มีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างได้นะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ